สวัสดีค่ะพี่น้องวัสดุทุกคนน้องสบวนค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณยายแป๊บหนึ่งค่ะ คนมาสมอนรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณยายจ๋า
ไปก่อนค่ะ เข็มเล็บก่อน
จ้ะ สวัสดีพี่น้องวัสดุทุกคนน้องสบวนจ้ะ ลูกชิ้นคุณยาย ลูกชิ้นคุณยายอะไรนี่นะ คุณยายเสมียนค่ะยายบัวหลวงเดี๋ยวก่อนสิไปทายกัน
ใครด่าสองคนนี่
สองคน
เดี๋ยวเอาวางก็ส่งให้เด็กหน่อยได้
คุณยายกำลังทอด
ที่ถือไปเสิร์ฟอยู่ด้วยลูก
เอามือออกก่อนแป๊บนึงถ่ายหน้าปกก่อน ถ่ายคุณยายก่อนนะ ไอ้ลง YouTube ให้เด้อยายเด้อ อนุโมทนาสาธุเด้ออนุโมทนาสาธุนำคุณยายอยู่เนาะ ทำโรงทานอยู่ศาลาหมู่บ้านค่ะ พี่กัดอันศาลาหมู่บ้านอันนั้นนบ3เด้อให้รีบมาตอนนี้ ให้รีบมา ธรรมศาสตร์โอ๊ตค่ะ
ถ่ายยายแสงได้เด้อ
เออไหนยายไปยายไหนยายไปไหน จับมึงเด้อ
ลูกสาวแกอยู่นอกก็จะ
ได้
ลูกสาวเขาส่งมา
เออลูกสาวแกมาแล้วนี่
สุภาพรแต่โค
เออส่งมาเนาะส่งมาทำบุญ
มา อนุมาจากสูงคุณยายมาทางนี้เขาจะถ่ายรูปลงด้วยที่หน้ามา ไหนขอยบ่นอจะแบบไม่แย่ง พอ มันโพคือกันนะ
อ่ะยายเอามองกล้องได้สามยายมองกล้องก่อนนะ หนึ่งสองสามอ้าวเดี๋ยวก่อนเด้อให้เห็นกระทะได้ หนึ่งสองสาม เออเห็นหมอแล้ว ไม่ยากดอกยายนี่เห็นทั่วโลกเลย เลยนี่
จะได้เห็นแล้วทีหลังก็จะได้มีกำลังใจส่งมาอีก
นั่นดิ
จากเกาหลีด้วย
เออลูกชิ้นจากเกาหลีพี่น้องเอ้ยนี่ลูกชิ้นจากเกาหลี เกาหลีส่งเงินมาให้ <laughs> อันนี้น้ำจิ้มจากยายพี่น้องไม่ใช่จากเกาหลีหรอก น้ำจิ้มจากยายเมียนพี่น้องคุณยายเมียน กับคุณยายนี่คุณยายบัวหลวง
แม่เสือเพชรคนสาวเพชร เกียร์ถาแกยังไม่เท้า
ก็ยังไม่เท้าเนาะให้ลูกชิ้นน้ำจิ้มเขาหน่อยนะ
เดี๋ยวฉันนี่ซื้อประจำจนเดือ <laughs> เคยขายหลายเราใหญ่ ยายจะดิ้นห่างกันได้ป่ะไปทางหนุนดึกเออนั่นแหละนั่นสิได้ถ่ายลงเออ คนละอันแม่เนาะคนละตักแม่เนาะ
ใส่ยัดอันนี้ใส่ลูกชิ้น
ไม่รับพรนะอยู่นี่แต่ขี้ข้านไป
เดี๋ยวอีกถ้วยนึง
เอามือ
อย่านะอย่านะบัดนี้ เอาสีแดงให้เด้ออยากกินสีแดงแก้วสีแดงเด้ออยากกินสีแดง
ทานไหมอีกเป็น
อยากกินสีแดงสีแดงเด้อ
ชิมได้แล้วเนาะ
เออสีแดงเนี่ย
เอาแต่สีแดง
เออเอออะไรเออนี่
เอาที่อื่นได้ไหม
สีอื่นก็ได้เออ แต่เน้นสีแดงไง พ่อไม่ต้องได้พ่อแก้วราดให้เด้อ
คิดว่านี่
แต่แม่เราก็ไปหาหมอไม่ได้ บอกขนาดแต่แม่เราไปหาหมอพอยาวิตามินน่ะดิ <laughs> ยาวิตามินมากินจะได้กินได้ไหมเนาะ น้ำแพรวเนาะ
ช่วยบอกพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเอาไปบ้านไหน เดี๋ยว
ห่อได้ค่ะ
นี่ก็ได้พี่น้องที่ไปบ้าน
ยายถ้าจะเอานี่ไปบ้านเด้อกระทะนี่ <laughs> ยายจะเอากระทะนี่ไปทอดอยู่บ้านได้ไหม แก้วเด้อเขาจะมาดมมาบางก่อนทั้งไทยทั้งถือสิว่ะ
แพ้ว ข้างบนพอเลยเองก็วางบนตุก
ให้เขาเอาใครจะยิบเอาก็ยิบตอนกลับบ้านเนาะยาย
ฝากลูกฝากหลานเนาะ
รวมโมทนาสาธุกับคุณยายทั้งสองเด้อคุณยายทั้งสามแล้วอันนี้คุณยายบัวหลวงกับคุณยายเมียน
ฉันยกไปเลย
จ้า
ค่อยเอาอันแดงมาผสมก่อนนี้ไหมค่อยตัก
ฉันยังว่าอยู่
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลูกชิ้นโรงทานพี่น้องเอ้ย ยายฉันยืนอยู่นี่เด้อยายเด้อ <laughs> น้ำมันนั่นน่ะฉันแพรวลบยายนั่นน่ะก็ยังบอกยายยายฉันยืนอยู่นี่เด้อจังหวะอยู่นั่นน่ะ เอากินทั่วนี่เด่นดิ
ไปเลยไปเลย
พุ่น อันทำบุญอยู่ทางนู้นพี่น้อง อันนี้ทำทานอยู่ทางนี้ค่ะทำบุญแล้วก็ทำทาน
แล้วก็ถามว่าคนไหนยังไม่ได้ยกมือขึ้นจ้าว่ากันนี่
ใครยังไม่ได้สามถ้วยยกมือขึ้น ถ้วยเดียวไม่ต้องยกมันเนาะ แพรวลบ น้ำมันนะเจ้า
เอาใส่ยายเหลือจะของสวยดูนะ
จ้ายิบเลยยานี่แหละตักไปแล้วค่ะ
เออข้างหลังขึ้นมาอยู่
สีแดงๆน่ะของข่อยนะหามยี ข่อยเสียงมาข้างหลังเดียว ไปเสียงมาข้างหลังเดียวไปเนาะ ทอดมันแม่น่ะเออเหมือนทอดมันเนาะ ตัวมามุทนาสาธุยะปะ เออเอาไปนั่นน่ะทัพพีน่ะประมอง ตักโดยลายเออเอา ปานก็ไปอยู่สาธุเอาก่อนน้องงวดนี้เนาะยาย
เราให้
ไม่ใช่เองไม่รู้ไงถ้าดูจะมารวมจักสี่จักห้าโลอย่างงี้นะ
เอามา
รวมนี่สาธุเนาะยาย
30 โลนี่ก็หลายอยู่เลย
รอบนี้อนุโมทนาสาธุนำเด้อ
อันนี้เอามา10
คนทำไมไม่เห็นฉันสิไว้เดี๋ยวไปดูคลิปอ่ะเออ ผลทางหนึ่งทางบุญพี่น้องทางหนึ่งทำบุญทำนี่ทำทาน ขี่ข้านรับพร <laughs> ได้วิ่งมาทางนี้เลยเนาะ ทางหนึ่งทำบุญ ฮอตแดงฮอตดอก
ย่อๆฮอตแดง
จ้า จ้าเดี๋ยวสิห่อเมื่อจักโลสองโลนี่เด้ พูดมันสิเอาจริงๆนี่เนาะ <laughs> ไอ้คนพูดนี่ได้ไม่กล้าเอานะ
กินร้อนๆชีวิตไอ้นั่นน่ะ
พี่น้องนากินรสน้ำจิ้มยายนั่นน่ะน้ำจิ้มใส่ถั่วที่พี่น้องเลย สี่แยกเลยพิกัดดีเด้ ก็สี่แยกหมู่บ้าน
กินตอนร้อนๆก็ลองจากกระทะ
คุณยายทอดกลางเดินดีวันนี้เขาทำบุญฝนกระดูเด้วันนี้ยายทำบุญมึงป่ะ
เลยฝนไม่ตก
เขียวไม่เลย เขียวเลย
ลูกชิ้นนะคะเด้อ คันอยากห่อก็เอาถุงมาเอง <laughs> ฟังให้ดีเด้อ อยากห่อถุงมาเองเสียงว่าไปเนาะ
เออเอ็งวางอยู่เลยเดี๋ยวเราก็ได้ดู
เออทางนานี่ปะมองมา ช่วยยก ซิมก่อนพี่น้องค่ะ ยายคัดตัวละ เบิ่นเสียบด้วย เบิ่นเสียบด้วยไม่ถุงไหม <laughs> ยายเบิ่นเสียบด้วยไม่ถุงไหม <laughs> สีหอมไหมเนาะ อร่อยน้ำจิ้มเข้มข้นจริงๆ
เข้มข้นไหม
จ้า
เจ้มจนจ้าเจ้มจน
อร่อย
หลังเขาคือเนาะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน กระทะทำไมกล่องมันหน่อยซะไป
เดี๋ยวขอเอาน้ำมนต์ไปอาบบ้าน
น้ำเกลือใส่เกลือใส่อะไร เกลือกำหนึ่ง ถ้าจะบอกวิธีกันนะ เองปวดทุก อะไรไปพอกันนี่เสียงเซลเลย
ไอ้แต่น้ำมนต์ไม่กลัว
เออพี่ไม่ออก <laughs> มาทางนี้ได้เด้อแต่ว่ายายถึงน้ำมัน <laughs> ถ้าถึงน้ำมันนี่โป่งลงเลยแหละ
ของยายแพ้
ถ้าเนียนสีแดงยาย
เอาที่มือมากินนะ
ไม่อยากกินสีแดงมัน
ชิมอะ
ดอกแดง
โอ้ไม่มีปัญหายกถ้วยไป ไม่มี
มีปัญหายกกิโลไปเลย <laughs> ไปทอดอยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าคนยายสิบอกแกก็บอกซะนะจะได้มาร่วมด้วยเวลาที่ทำ
ให้รู้แบบนี้เดี๋ยวทีหลังจะได้บอก
แล้วสิเดนี่บ่ ไม่ถ้าฉันไม่ให้ไปซื้อสักใช้เงินไปซื้ออย่างงี้นะความหมายน่ะนะ
คือว่าบางทีก็
ออกเงินบางทีไม่ใช่ฉันอยู่โน่นฉันไม่ค่อยได้ทำบุญใหญ่บ้านอยู่บ้านเดียวบ้านอยู่ต่างจังหวัด บ้านไม่มีใครไปถึงอะนะ บ้านโดดเดียวอยู่ในป่าดงดิบเนาะ
อยู่หลังเขาใช่ไหม
เออบ้านอยู่ป่าดงดิบใหญ่
บางทีก็ไม่
ไม่ค่อยได้ทำบุญน่ะนะ
ไม่อยากรบกวนเขาก็เองก็
ก็ได้ดอกค่ะวันนี้ไปเลยยายสิทำ บอกก็ได้ยายแต่ฉันไม่ได้ไปซื้อฉันก็สิให้เงินไปซื้ออย่างงี้นะ
อันนี้
ยายเออ
ยายแพ้
มันดี
แพ้ออกลูก
เดี๋ยวรบไปเอาออกเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวหนูจะลุกมาแล้ว
เอาเดี๋ยวยายไปรับไป ไปรับไปรับไปรับเลย
ร้อน
ไอ้สดนี่ช่องไหนนี่
ไอ้ยูทูบ
ยูทูบช่องไหน
สาวลาวพากินแพรวา
เราจะติดตามให้
โอเค ขอบคุณค่ะ ใช่ได้ใช่ไหมนี่ ติดตามนะ จะได้เห็นยายเมียน จะได้ดูด่ะ ฮะ
ยาใหม่
ก้อยขมเนาะ ถั่ว
ทำไมเหี่ยวแต่
แกยังได้ตึงๆ นู่นนั่นก็รอดเลย นั่นๆๆ นั่นๆๆ
เฮ้ย มันรอด
แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เพียงเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง อ่ะ แพ้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ ผมนะ